เขาไม่อยากไกลห่างจากคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Moon พลังงานของคนราศีมีนนะคะ เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม ราศีมีน เป็นคนคิดมาก คิดเยอะ แคร์ความรู้สึกของคนอื่นนะคะ มีความประหม่า มีความไม่กล้านะคะ พลังงานที่ขึ้นมามีบางสิ่งบางอย่างที่แอบไว้ในใจ คิดไว้ในใจ อยากพูดแต่ไม่กล้าพูด สำคัญมากๆ แต่ไม่กล้าที่จะบอก มีความลังเลนะคะ มีความคิดวนไปวนมานะคะ มีสิ่งที่อยากทำ มีสิ่งที่อยากพูด มีคำพูดที่อยากพูดแล้วก็แน่นอยู่ในอกมากๆ แต่รู้สึกเหมือนตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าควรจะพูดออกไปดีไหม แสดงออกไปดีหรือเปล่า หน้าที่การงานไม่ได้มีปัญหาค่อนข้างจะมั่นคงนะคะ เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ แล้วก็เป็นคนที่วางแผนอะไรค่อนข้างเก่ง ช่างพูดช่างเจรจา ประสานงานเก่งด้วยนะคะ แต่ว่าเรื่องราวที่อยู่ในใจมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกอึดอัดมากๆ อยากแสดงออก อยากบอก แต่ว่ายังไม่กล้านะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ไม่อยากจะไกลห่างจากคุณนะคะ คนที่ไม่อยากไกลห่างจากคุณเขาคือใคร แฮงแมนนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูแล้วก็ควีนถือไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะ พลังงานของเขาเป็นคนที่คิดนอกกรอบคิดไม่เหมือนใครนะคะ เป็นคนที่หัวสมัยใหม่ก็ได้ ทำงานหนัก ทำงานเยอะ ภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ จริงๆเป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นคนที่อัธยาศัยดี เป็นคนพูดเพราะ แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้สถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาให้เขาต้องได้แก้ไข ให้เขาต้องได้ฝ่าฟัน ทำให้เขากลายเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ แบกรับภาระหน้าที่ค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้ก็เลยอาจจะดูดูมีความเงียบ มีความนิ่ง อ่านใจยาก เข้าถึงไม่ค่อยได้ แล้วก็มุมมองความคิดมีความแตกต่างกับคุณนะคะ พลังงานที่ขึ้นมา มีความคล้ายกันนะคะ คุณกับเขามีความคล้ายกันมากๆ คุณมีคิงถือไม้ เขามีควีนถือไม้ คุณมีเก้าไม้ เขามีสิบไม้ เป็นคนที่เต็มที่กับหน้าที่การงาน แล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับ กับเรื่องราวในชีวิต กับการตัดสินใจในชีวิต กับความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างจะมากทั้งคู่เลยนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็รู้สึกเหมือนคิดต่างกัน คิดไม่ตรงกันนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงไม่อยากจะไกลห่างจากคุณนะคะ เหตุผลอะไรนะคะ ทำไมเขาถึงไม่อยากไกลห่างจากคุณ ความผูกพัน ความจริงใจ ความห่วงใย ความรักนะคะ ความทุ่มเท ความตั้งใจ ความหนักแน่น หรือว่าอาจจะเป็นระยะทางก็ได้นะคะ ความห่างไกลที่เขาไม่อยากจะห่างไกลกับคุณ อาจจะหมายถึงทั้งระยะทางแล้วก็ระยะของใจด้วยนะคะ เขาจริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆด้วยนะคะ เจ็บปวดเสียใจนะคะ เวลาที่ห่างไกลกัน โดยเฉพาะหัวใจห่างไกลกันนะคะ มีความเป็นห่วง มีความเฝ้ามองนะคะ คุณก็ตามมองตามส่องเขา คุณก็เป็นห่วงเขา เขาเองก็เป็นห่วงคุณนะคะ ในความห่างไกล ในความเหินห่าง มีทั้งความเจ็บปวดแล้วก็ความห่วงใยนะคะ กลัวจะมีใครคนอื่น กลัวจะมีคนใกล้ตัวคนรอบตัวเข้ามาสนิทสนมนะคะ เป็นตัวเลือกที่อาจจะทำให้คุณไขว้เขวหวั่นไหวได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มีอาจจะไม่ราบรื่นไม่มีความสุขนะคะ อยู่ไปวันๆอยู่แบบไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ คนที่ไม่อยากจะไกลห่างจากคุณนะคะ คนคนนี้เขาไม่อยากจะทั้งห่างตัวแล้วก็ห่างใจพลังงานที่ขึ้นมา คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ลังเลนะคะ บางทีอาจจะเป็นหน้าที่การงานที่อาจจะทำให้คุณต้องไกลห่างหรือว่าต้องไปอยู่อีกที่อยู่ห่างไกลกัน พลังงานของเขาก็เลยเหมือนกับ ไม่อยากนะคะ ก็แต่ก็ไม่ได้กล้าที่จะฝืนหรือว่าบอกคุณบังคับคุณว่าไม่ให้ไปนะคะ เพราะพลังงานของเขามีความคาราคาซังในใจไม่อยากให้ไปเลย ไม่อยากที่จะให้ห่างไกลไปเลยนะคะ แต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นหน้าที่การงาน แต่ว่ามีความกลัวเกิดขึ้นในหัวใจ กลัวว่าระยะทางที่ห่างไกลกันจะทำให้หัวใจห่างไกลกันไปด้วย แล้วก็ รักทางไกลอาจจะแพ้คนที่อยู่ใกล้นั่นเองนะคะ แต่หากว่าอยู่ด้วยกันอยู่ใกล้กันไม่ได้มีสถานการณ์อันไหนที่จะทำให้คุณทั้งคู่ต้องห่างไกลระยะทางจากกันนะคะ ก็เป็น ความรู้สึกภายในใจของคุณทั้งคู่นะคะ ที่มีความห่างไกลจากกัน เพราะว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน คุณก็ไม่เข้าใจเขา เขาก็ไม่เข้าใจคุณ แล้วก็ต่างคนต่างคิดในแง่ลบ ก็เลยเหมือนกับมีความไม่เข้าใจกัน ไม่กล้าเอ่ยออกมา ไม่กล้าถามออกมา ปล่อยเรื่องราว ปล่อยคำถามที่มีอยู่ในใจ เป็นคำถามอยู่แล้วก็แบกความไม่สบายใจไว้ทั้งคู่ เขาก็มีแฮงแมนนะคะ ห้อยหัวอยู่นะคะ ไม่ได้ถาม แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร คุณก็มีเด็กถือดาบตามมองตามส่อง แล้วก็มีสองเหรียญคิดเองนะคะ วนไปวนมาโดยที่หาคำตอบไม่ได้ มีคำถามเกิดขึ้นในใจทั้งคู่ ไม่ไว้ใจกันทั้งคู่ ไม่มั่นใจไม่เชื่อใจในกันทั้งคู่ แต่ก็ไม่ได้เอ่ยออกมา ไม่ได้ถามกัน แล้วก็ไม่ได้เคลียร์ใจกันนั่นเองนะคะ หากว่าคุณมีเรื่องที่ค้างคาอยู่ในใจ รู้สึกเหมือนไม่สบายใจ ไม่ไว้ใจคนที่คุณรัก คนที่คุณคบด้วยคุยด้วย เขาเองนะคะ ก็รู้สึกไม่ต่างกัน รู้สึกว่าคุณต้องมีอะไรในใจที่ไม่ได้บอกกับเขา รู้สึกถึงความไม่สบายใจด้วยนะคะ เขาไม่อยากจะเสียคุณไป เพราะว่าเขาผูกพัน เขาจริงจัง เขาห่วงใย เขารักคุณ แล้วก็เขาก็จริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆ หากว่าจำเป็นที่จะต้องห่างไกล เขาไม่อยากให้คุณไปจากเขา แต่หากว่าอยู่ใกล้กันนะคะ รู้สึกเหมือนว่าความรู้สึกของคุณทั้งคู่ มีบางสิ่งบางอย่างที่กั้นขวางความเข้าใจหรือว่าความรักของคุณทั้งคู่เอาไว้ อาจจะเป็นกำแพงหรือว่าอาจจะเป็นทัศนคติทางลบของคุณทั้งคู่ที่คิดเองเออเองแล้วก็ไม่ได้ถามกัน ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้เคลียร์ใจกันนั่นเองนะคะ